찾아 살아 보고 싶다고 불러봐도 넌 너무 대답 없잖아. 헛된 길을 걸어봐도 잊을 수 없잖아. 기억하고 있는 그 사람이 뭔지 혹시 널 울리진 않는지 그러다가 울긴 하는지 싹 다 잊었는지 걱정돼. 다가가기조차 말을 걸 수조차 없어 애태우고 나 홀로 밤을 지새우죠. 수백 번 지워내줘. 말고 떠나가라. 또 나를 찾지 말고 살아가라. 너를 사랑해 느끼게 부르던 그 미래 좋았던 기억만 가져가라. 그날처럼
ก็ตรงนี้จะ อากาศค่อนข้างเย็นเลยนะครับด้วยละอองของ น้ำที่ฉีดแต่ละจุดแล้วก็ ทั้งไอน้ำจากอุโมงค์น้ำด้วยนะครับแล้วก็บรรยากาศทางเข้าห้างตรงนี้นะครับก็คือไอเย็นของแอร์นั่นเองนะครับ ด้านหน้านะครับด้านหน้าจะมีถังน้ำไว้บริการนะครับให้กับ ผู้ที่ มีปืนฉีดน้ำนะครับก็สามารถที่จะมาเติมฟรีโดยที่ไม่ต้องเสียตังค์เนาะก็อย่างเช่นที่สนามหลวงหรือว่าถนนราชดำเนินนั้นก็จะมีขายน้ำเติม ปืนนะครับก็อยู่ที่ขนาดของปืนนะครับอาจจะ5 บาท 10 บาทโดยประมาณนี้แต่ว่าที่ด้านหน้าห้างนะครับไม่ว่าจะเป็นตรง ตั้งแต่เริ่มมุมมาเลยนะครับจะมีจุดที่เติมน้ำให้กับพี่น้องที่มาเล่นสงกรานต์นะครับ ก็โอเคเราก็จะเห็นว่า ในช่วงวันสองวันนะครับ ซึ่งเราไม่ได้ไปติดตามการเมืองเนาะเราก็อาศัยให้พี่น้องได้ชมบรรยากาศ ประเพณีไทยเรานั้นก็คือสงกรานต์นะครับ ในแต่ละจุดนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านในอุโมงค์ ไม่โอเคไม่ใช่ในอุโมงค์ครับใน ช่องทางที่เล่นน้ำกันตรงนี้ครับ ก็ให้ใกล้ชิดแล้วก็ สัมผัสกับผู้เล่นน้ำกันเลยนะครับ
โดดหน้าไม่ต้องสูงพวกเราสาดชิวๆ
เมื่อวานนี้น่าจะเป็นวันสุดท้ายนะครับ ที่คุณพิธา ลิ้มเจริญรัตน์นั้นไปที่ ถนนข้าวเหนียวเนาะก็เราได้ชมจากสื่อที่ติดตาม นักการเมืองที่ลงพื้นที่นะครับ คุณชัยธวัฒน์ตุลาธนก็ ไปลงพื้นที่พบปะพี่น้องประชาชนที่จังหวัดเชียงราย นะครับ ก็เราได้ลงเนื้อข่าวในเพจของเราแล้วนะครับ อินทรีแดงนิวนะครับ
มันไหมครับ ติดตามให้ดี
ด้านหน้าเราจะเห็นว่าศิลปินนั้นอยู่บนเวทีแล้วนะครับ
หลายๆค่ายจองตัวแล้ว
ตรงนี้ก็คือเป็นโซนเล่นน้ำนะครับ ส่วนผู้ที่มาชมคอนเสิร์ตหรือว่าชมด้านหน้าเวทีก็จะมีทั้งในโซนด้านในแล้วก็ ด้านนอก
ทุกคนจริงๆนะครับ มาตรการของเราไม่ได้มีอะไรมากมายเลยเรายึดตามนโยบายของสสส เข้ามาในนี้พกมาแค่อย่างเดียวความน่ารักของทุกๆคน ปืนนะครับก็ยังไม่อนุญาตให้นำเข้ามา วันนี้สาดน้ำสะอาดสดชื่นสุดฉ่ำนะครับเล่นสาดน้ำกันเธอราดฉันฉันราดเธอห้ามปะแป้งห้ามปะแป้งเนาะนี่จะได้เป็นพื้นที่ที่สะอาดสนุกสุดฉ่ำนะครับและโอ้โหตอนนี้ขอบอกว่าสามย่านมิตรทาวน์เราดังมากๆนะครับเราดังมากๆในเรื่องของการแบบว่าจัดระบบระเบียบในการเข้ามาร่วมสนุกนะครับตรงนู้นเปียกเปียกไป ตรงนู้นเปียกเปียกไปของเราอยากชมคอนเสิร์ตก็ชมไปเป็นพื้นที่แห้งโหแต่นับถือทุกคนเลยนะฮะ
สวัสดีครับ สวัสดีคร
โซันมากันกี่คนครับเนี่ย
บสวัสดีครับ
กี่คน กี่คน โซนกี่คน โอ้โห
คือเราอุปกรณ์เราก็จะใช้ขาตั้งเนาะ
473,000 คน
ฉะนั้นก็อาจจะ
ใครชอบเฮีย โอ้โห
ให้ดูเป็นจุดๆนะครับ ก็โดยที่ เพราะว่าถ้าความ
เฮียปรากฏตัวเฮีย
สะดวกนั้นก็จะต้องมี ไม้กันสั่นเนาะ เวลาเดินชมบรรยากาศก็จะสะดวก
เขาชอบเฮียทักทายหน่อย
แต่ว่าเรา
ใช่เรานั่นแหละ
อุปกรณ์เราก็จะนิดนึงเนาะ
แหมทำเป็นถ่อมตัว คุยสิคุย เปิดไมค์เปิดไมค์เปิดไมค์นักร้อง
เราก็มาในดงที่เล่นน้ำแล้วก็
เบอร์ห้าเบอร์ห้า
ใช้ปืนยิงน้ำ
เฮียคุยเฮีย
ฉีดน้ำกันก็ โอเคเสี่ยง
ไม่ต้องพูดเขาก็ได้ยินเพราะเสียงจะก้องกังวานในใจเขา
นิดนึงกับอุปกรณ์นะครับแต่ว่า อยากให้เห็นแล้วก็อยากได้สัมผัสใกล้ๆกับกลุ่มพี่น้องที่เล่นน้ำกัน
เล็กๆนะครับผมก็
ครับ
ฝากด้วยนะครับ
ขอบคุณนะครับ สนุกไปด้วยกันนะครับทุกคน
ตรงนี้ก็เป็นการกั้นพื้นที่ในส่วนหนึ่งสำหรับเล่นน้ำแล้วก็ด้านในก็จะเป็น
อ่ะเฮีย ฝากบอกทุกคนหน่อยว่าปืนฉีดน้ำเนี่ยเอาเข้ามาได้ นะแต่เอาเข้ามาพื้นที่ตรงนี้ห้ามฉีด
ดูเวทีคอนเสิร์ต
ครับผม
ห้าม
นะครับ
อาชีพนี่
ฉีดเพราะห้ามฉีดเพราะทุกคนที่อยู่ตรงนี้ต้องการความฮอต
โอ้
ใช่ไหมจ๊ะ
ใช่
ไม่ <laughs> แต่ให้เป็นพื้นที่ในโซนแห้งกันไปก่อนเอาเข้ามาได้นะครับปืนฉีดน้ำแต่ว่าห้ามฉีดน้ำห้ามฉีดน้ำนะหรือว่าจะเทน้ำทิ้งไปก่อนก็ได้จะได้ถือไม่หนักจะได้ถือไม่หนัก
เข้าไปได้เนาะ โอเคเราเข้ามาบรรยากาศด้านในนะครับเดี๋ยว
นะโอเคนะครับห้ามปะแป้งเนาะนำเข้ามาได้นะครับนำความน่ารักเข้ามาได้นำหัวใจเข้ามาได้เต็มที่อ่ะชอบเฮียผ่านไปใครชอบหนู
ชมดนตรีด้านหน้าเวทีกันเลยนะครับ
หนูมาหนู หนูมา หนู เอาไม้ให้หนูหน่อย หนูทักทายหน่อยหนู
สวัสดีครับ
ให้ซีนหนูให้ซีนหนู หนูทักทายหน่อย
สวัสดีครับเพื่อน
หนูไม่ค่อยคุ้นเคยคน หนูจะเล่นในที่มืดๆอะไรนะ
เพื่อนผมพกปืนด้วยนะฮะ พกปืนฉีดน้ำเหมือนกันพกปืนฉีดน้ำเหมือนกันนะ
ไม่ได้แกล้ง แต่ตั้งใจ อ่ะโอเคตอนนี้คาปิบาร่าพร้อมแล้วนะครับขอบคุณซนๆจริงๆขอบคุณชาวมิตรทุกๆท่านสนุกสนานกันยาวๆส่งเสียงให้เขาครับคาปิบาร่า
ก็เป็นภาคเอกชนที่ร่วมจับมือกันนะครับแต่ว่า ทุกคนก็สามารถเข้ามาเล่นน้ำมาร่วมสนุกสนานได้ ในพื้นที่ใกล้เคียงอันนี้ก็จะมีถนนบรรทัดทองนะครับก็จะมีจุดเล่นน้ำก่อนหน้านั้นที่เราเดินมานั้นก็คือสยามนะครับในโซนสยามทั้งแนวเลยก็ มีพี่น้องเล่นน้ำกันเป็นจำนวนมากนะครับก็ถือว่าเป็นตามหมายเนาะวันสุดท้ายกับการเล่นน้ำใน ตามจุดต่างๆในกรุงเทพนะครับ ที่ สยาม ที่สยามแล้วก็ สามย่านนั้นก็ถือว่าน่าจะเป็นวันสุดท้ายที่จะมีความสนุกสนานหรือว่ามาเล่นน้ำร่วมกันในวันนี้ โอเคเนาะเราก็อาจจะติดลิขสิทธิ์เพลงกันนิดนึงแต่อยากให้ชมบรรยากาศนะครับ ถ้าอย่างไรเนาะถ้าเพลงติดลิขสิทธิ์เยอะๆก็ ถ้าตัดได้ก็ตัดถ้าตัดไม่ได้ก็อาจจะลบคลิปนี้ทิ้งหลังจาก ที่เราชมบรรยากาศกันไปแล้วนะครับแต่ว่าอย่างไรก็เพื่อความสนุกสนานเพื่อความบันเทิงนะครับ
เพราะทุกๆครั้งที่เธออ่านมาและฉันก็ชื่นใจ ยิ่งพอได้เห็นตอนเธอตอบมาเหมือนน้ำตาฉันไหล แค่เธอยังรู้ฉันอยู่ตรงนี้มันก็พอแล้วหัวใจ สวัสดีครับพวกเราครับปีมาลา ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับชาวสามย่านมิตรทาวน์ มาสนุกไปด้วยกันนะครับผม ก็คืนนี้ทนไม่ไหวถึงห้ามใจสักแค่ไหนแต่ฉันเองที่รอใจไปพลังมือก็จากไปสุดท้ายเธอไม่สนใจและฉันคงต้องเสียใจแบบนี้ทุกที ก็ฉันนี้มันหนักกว่าแต่ฉันยังไม่อ่อนล้ายิ่งทำไปหาเรื่องคุยเป็นยิ่งรักเป็นห่วงใยสุดท้ายเธอไม่สน